ชายหาดบางแสนยามค่ำคืนนะคะ
ชายหาดบางแสน ตอนนี้เวลา
2 ทุ่มจะครึ่งละ
ทุ่ม
คนยังเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นคืนวันอาทิตย์
นี้วันหยุดชดเชย
ใช่อะ
มันก็เลยมา พอ
พอ
ใช่พี่ทีไม่ไปไกลลูก ใช่
ว่ามีคนเอาขยะมาทิ้งเยอะเลย
โอ้โหดู ใช่มันยังเป็นๆอยู่นะ ไหนกวินได้อะไรลูก
ไอ้หอยใหญ่
เจ้ก็เก็บได้ โอ้โห
ตรงนี้มีหอยจิ๋วด้วย
ใช่
เฮ้ยหอย
นี่คือ
อะไร หอยอ่ะบนไหลมา
นักหาหอย แห่ง บางนา
หอยอ่ะมันไหลมาเป็นหอยเป็นๆใช่ไหมหนูว่าเอามือจกลงไปในนี้แล้วก็เจอกับหอย
โอ้โห
พ่อ
ดูคนมาทะเล ตอนกลางคืน